สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกับครูเบนอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเลยค่ะ นะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่ 72 นะคะ ยังอยู่ในเรื่องของการลบ 3 จำนวนนะคะ เดี๋ยวครูเบนจะทำข้อที่ 2 ให้นักเรียนดูนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ 540 ลบด้วย 53 ลบด้วย 230นะคะอันดับแรกให้นักเรียนจับคู่จำนวน 2จำนวนก่อนนะคะ เอามาลบกันก่อนได้เท่าไหร่ค่อยไปลบจำนวนที่3นะคะ เขียนตัวตั้งก่อนนะคะ540ลบด้วยอะไรคะครูเบนให้ลบด้วย53ก่อนนะคะ ลบด้วย53ก่อน540เป็นตัวตั้ง53เป็นตัวลบ เรามาลบกันได้เลยค่ะหลักหน่วยของเรา0ลบ3ลบได้ไหมคะ0ลบ3ลบไม่ได้นะคะไปยืมหลัก10มา1เรามีอยู่แล้วเท่าไหร่คะ0กลายเป็น10 4เหลือเท่าไหร่คะออกไป1เหลือ3นะคะ เรามาลบหลักหน่วยกันต่อค่ะ10ลบ3เหลือเท่าไหร่คะเอา3ไว้ในใจนับไปถึง10นะคะ ได้เท่าไหร่คะ เหลือ7นะคะ10ลบ3เหลือ7ต่อไป หลัก10ของเรานะคะ3ลบ4ลบได้ไหมคะลบไม่ได้ใช่ไหมคะให้ไปยืมหลักร้อยมา1กลายเป็นเท่าไหร่คะ13จาก5เอาออกไป1เหลือเท่าไหร่คะเหลือ4 13ลบ5เอา5ไว้ในใจนะคะ นับไปถึง13 5แล้วเอาขึ้นมาทีละนิ้วเลยค่ะ5แล้ว6 7 8 9 10 11 12 13เท่าไหร่คะทั้งหมด8นะคะ13ลบ5เหลือ8ต่อไป ลบหลักหน่วยเสร็จนะคะต่อไปเรามาลบหลักร้อยหลักร้อยของเรามีตัวลบไหมคะไม่มีดึงลงมาค่ะ4ไม่มีตัวลบนะคะดึงลงมา ตอบได้หรือยังคะยังนะคะ เพราะเรายังมีอีกหนึ่งจำนวนที่เรายังไม่ได้ลบคืออะไรคะ ลบด้วย230นะคะ230เขียนให้ตรงหลักนะคะ7ลบ0ลบได้ไหมคะ7ลบ0ลบได้นะคะเพราะว่าตัวตั้งมันมากกว่าตัวลบมันจึงสามารถลบได้นะคะมีเงิน7บาทไม่ซื้ออะไรเลยก็เหลือเท่าเดิม ต่อไป8ลบ3เหลือเท่าไหร่คะ8ลบ3ลบได้ไหมคะลบได้นะคะเหลือ5 ต่อไปหลักร้อยของเรานะคะ4ลบ2เหลือเท่าไหร่คะเหลือ2ตอบเท่าไหร่คะ ตอบ257นะคะเวลาตอบให้นักเรียนตอบเป็นเลขไทยนะคะ นี่คือตัวอย่างในข้อที่2นะคะที่ครูเบนทำให้นักเรียนดู นะคะต่อไปให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่73ค่ะ ในหน้าที่73นะคะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เขาให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนแล้วก็มีผู้หญิงพูดว่า โจทย์ชุดนี้ไม่ต้องคำนวณนะคะนักเรียนไม่ต้องบวกกันไม่ต้องลบกันนะคะเดี๋ยวครูเบนจะบอกเทคนิคให้นักเรียนนะคะ เดี๋ยวครูเบนจะทำข้อที่1ให้นักเรียนดูนะคะ ข้อที่1 340บวกด้วย225เท่ากับ565เรามาดูนะคะ ทำยังไงถึงเราไม่ต้องคำนวณ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ใช่ไหมคะนักเรียนดูค่ะ340มีแล้วยังคะมีแล้วใช่ไหมคะ340จากตัวตั้งกลายเป็นผลลัพธ์แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ225มีแล้วยังคะในบรรทัดที่2มีแล้วก็คือตัวลบข้างบนก็คือมาจากตัวบวกนั่นเอง565ในบรรทัดที่2มีแล้วยังคะยังนะคะ ตกลงว่าตัวที่นักเรียนต้องตอบคืออะไรคะ565นะคะ จะเห็นได้ว่าบรรทัดที่2จะมีตัวเลขเหมือนกันเลยนะคะในบรรทัดที่1แต่มันสลับที่กันอยู่นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูบรรทัดที่3บ้าง เราดูเลยค่ะบรรทัดที่1ว่า จำนวนไหนที่ยังไม่มีในบรรทัดที่3 565มียังคะมีแล้ว225มีแล้วยังคะมีแล้วหรือจำนวนไหนอะคะที่ ไม่มีในบรรทัดที่1ก็คือ340นะคะง่ายไหมคะง่ายนะคะ ง่ายมากเลยนะคะดูแค่บรรทัดแรกนะคะว่าจำนวนไหนไม่ได้อยู่ในบรรทัดที่1นักเรียนก็เอามาเขียน นะคะ งานสำหรับวันนี้นะคะมี2หน้าด้วยกันนะคะก็คือในหน้าที่72กับในหน้าที่73นะคะทำเสร็จนะคะทาไอ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ เดี๋ยวครูเบนจะตรวจให้สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ